แม่รอมันยุบตัวนิดหนึ่ง พอดีข้าวของสีเมฆไม่ค่อยไม่ใช่ข้าว ที่เขาหุงเป็นข้าวผัดสวยๆเนาะใหญ่นะคะกับ ตัวนี้เลยจ้ะหอมหัวใหญ่กับ มะเขือเทศนะคะ ซีอิ๊วนิดนึง ได้แล้วนะหอมแล้วนะอ้าวกุนเชียงลงเลยค่ะ ถ้าข้าวหอมปทุมมันจะแข็งค่ะผัดจะสวยมากแต่นี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะผัดมันจะไม่ค่อยสวยแต่กินอร่อยค่ะมันนุ่มไปนะคะโอ้สีแม่ขอใส่ซอสหวานนิดนึงนะใส่ซอสหวานนิดนึงค่ะซอสหวาน สีจะข้าวจะได้สวยนะคะ เออเดี๋ยวก็จะใส่ไข่ ไฟร้อนละ อ้าว ผัดข้าวอาหารจานเดียวนะจ้าวันนี้นะคะ อาหารจานเดียวจ้า ข้าวผัดค่ะข้าวผัด ไข่นี่แหละค่ะ อ้าวข้าวลงได้จ้า นี่ข้าวผัดของเราเสร็จแล้วนะคะหน้าตาอร่อยนะด้วย ใส่กุนเชียงใส่หอมหัวใหญ่ ไข่นี่แหละค่ะ อ้าวข้าวลงได้จ้ะ นี่เพราะว่าคนทำนาต้องรู้นะคะว่าข้าวไหน โอ้จะกินหมดไหมเนี่ย ไม่หมดแน่ได้เป็นสองมื้อมาคนเลย ใส่ไข่เสร็จเดี๋ยวก็ไข่สุกนิดก็ใส่ข้าวเลยนะคะ เจียวหอมให้หอม นี่ มีไข่นะคะ ใส่ไข่ วันนี้ขอกินอาหารจานเดียวค่ะ โอ้จะกินหมดไหมเนี่ย ไม่หมดแน่ ได้เป็นสองมื้อมาคนละนะคะ โอ้สีแม่ขอใส่ซอสหวานนิดนึงนะ ใส่ซอสหวานนิดนึงค่ะ ซอสหวาน สีจะข้าวจะได้สวยนะคะ ข้าวผัดกุนเชียง อ่า สีเมฆขอเจียวหอมก่อนนะ นี่ ไข่นี่แหละค่ะ อ้าว ข้าวลงได้จ้ะ พอดีข้าวของสีเมฆไม่ค่อย ไม่ใช่ข้าว ที่เขาหุงแต่ข้าวผัดสวยๆเนาะ วันนี้ขอกินอาหารจานเดียวค่ะ ไข่นะคะ โอ้สีเมฆขอใส่ซอสหวานนิดนึงนะ ใส่ซอสหวานนิดนึงค่ะ ซอสหวาน สีจะข้าวจะได้สวยนะคะ นี่ข้าวผัดของเราเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาอร่อยนะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ อืม ไข่นะคะ โอ้สีเมฆขอใส่ซอสหวานนิดนึงนะ ใส่ซอสหวานนิดนึงค่ะ ซอสหวาน สีจะข้าวจะได้สวยนะคะ ถ้าข้าวหอมปทุมมันจะแข็งค่ะ ผัดจะสวยมาก แต่นี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ผัดมันจะไม่ค่อยสวย แต่กินอร่อยค่ะ มันนุ่ม แข็งข้าวไหนอะไรนะคะ เดี๋ยวสีเมฆชิมดูก่อนว่ารสชาติได้ไหม ชิมดูนิดหนึ่งนะคะ อืม โอ้จะกินหมดไหมเนี่ย ไม่หมดแน่ได้ไปสองมื้อแล้วนะคนละใส่ซอสหวานนิดหนึ่ง ปรุงรสจะได้หวานหวาน เอาละค่ะไข่ลงเลย เออเดี๋ยวก็จะใส่ไข่ใส่ซอสหวานนิดหนึ่ง ปรุงรสจะได้หวานหวาน เอาละค่ะไข่ลงเลย นี่เพราะว่าคนทำนาต้องรู้นะคะว่าข้าวไหน ได้แล้วนะหอมแล้วนะอ้าวกุนเชียงลงเลยค่ะ อ้าวไฟร้อนละ อ้าวคุณเชียง โอ้จะกินหมดไหมเนี่ย ไม่หมดแน่ได้ไปสองมื้อแล้วนะคนละ ได้แล้วนะหอมแล้วนะอ้าวกุนเชียงลงเลยค่ะ อ้าวคนเลยค่ะ นี่เพราะว่าคนทำนาต้องรู้นะคะว่าข้าวไหน ใส่ซอสหวานนิดหนึ่ง ปรุงรสจะได้หวานหวาน เอาละค่ะไข่ลงเลยไข่นี่แหละค่ะ อ้าวข้าวลงได้จ้ะ อืม เออเดี๋ยวก็จะใส่ไข่ ใหญ่นะคะกับ ตัวนี้เลยจ้ะหอมหัวใหญ่กับ มะเขือเทศนะคะ ซีอิ๊วนิดนึงยังพอใช้ได้แล้วนะคะ ทีนี้ก็จะใส่หอมหัว นะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ไข่ ผัดข้าวอาหารจานเดียวนะจ้าวันนี้นะคะ อาหารจานเดียวจ้า ข้าวผัดค่ะข้าวผัด ไข่เริ่มสุกทีนี้ก็จะลงข้าวแล้วนะ นี่ ข้าวผัดกุนเชียง อ่าสีเมฆขอเจียวหอมก่อนนะ นี่ ไก่นะคะโอ้สีเมฆขอใส่ซอสหวานนิดนึงนะใส่ซอสหวานนิดนึงค่ะซอสหวาน สีจะข้าวจะได้สวยนะคะ เออ